สวัสดีค่ะ ดิฉันสุมนทา รุ่งอำนวยทรัพย์ เป็นเลขากลุ่มสจชตำบลสวนส้ม และเราก็ยังเป็นเครือข่ายของศพกอำเภอบ้านแพ้วค่ะ
ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลสวนส้ม เกิดขึ้นเนื่องจากการระบาดของแมลงศัตรูพืชอย่างหนัก พืชผลเสียหาย ทำให้เกษตรกรต้องพึ่งพาการใช้สารเคมี เพื่อปราบศัตรูพืชเหล่านั้น และผลของการใช้สารเคมี ก็ทำให้สุขภาพร่างกายของเกษตรกร ต้องเจอผลกระทบจากสารเคมีตามไปด้วย ด้วยปัญหาที่พบจึงได้รวมตัวกันลองสร้างทางเลือกใหม่ๆ ด้วยการปรับเปลี่ยนการปฏิบัติในสวน ลดการใช้สารเคมี เพื่อลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร โดยขอคำแนะนำจากสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแพ้ว จัดตั้งเป็นศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ซึ่งปัจจุบันเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาดูงาน ในเรื่องการจัดการศัตรูพืช ด้วยสารชีวพันธุ์ของอำเภอด้วย
ก็คือตอนที่เราทำทีแรกอ่ะ พวกเราใช้สารเคมีกันเยอะ ใช่ไหมเราก็อยากจะปรับเปลี่ยนเมื่อในการใช้สารเคมี เพราะว่าเลือดเรามันเป็นสารเคมีเยอะไปแล้วไง ก็เลยอยากจะปรับเปลี่ยนมั่ง แล้วก็มาได้นี้ มีก็เลยไปขอทางศูนย์อารักขาพืชที่จังหวัดอ่ะ มาขอจัดตั้งกลุ่ม ว่าเราจะได้ใช้มาใช้สารเอ้ยไม่ใช้สารเคมีให้มันน้อยลงอะค่ะ เอาไปใช้สำหรับเกี่ยวกับพืช ต้นพืชเกี่ยวกับพวกรากเน่าโคนเน่าอะไร ให้พืชเจริญงอกงามดีดี มันช่วยให้ต้นพืชแข็งแรงขึ้น ขั้นตอนการทำเริ่มจากเราต้องใช้ข้าวเปลือกไปซาวข้าวซาวให้สะอาด สะอาดแล้วเราก็มาหุงเหมือนใช้โบราณที่เราหุงข้าวเช็ดน้ำอะค่ะ คือแล้วก็ดงแล้วก็ถึงจะมาขั้นตอนการตักนี่แล้วเดี๋ยวเราจะผึ่งไว้ให้มันเย็น
ปัจจุบันสมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลสวนส้ม มีจำนวนสมาชิก สามสิบสี่ ราย มีการจัดกิจกรรมถ่ายทอดความรู้ และฝึกทักษะการผลิต และขยายสารชีวพันธุ์ต่างๆ ได้แก่ การผลิตเชื้อราไตโคเดอร์มา การผลิตเชื้อราบิวเวอเรีย การผลิตขยายบีที การวางสารเมทิลยูจินอล จัดการแมลงวันผลไม้สมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ได้กำหนดกิจกรรมเฝ้าระวังศัตรูพืชในชุมชน โดยดำเนินการสำรวจและติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ และจัดทำแปลงติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชในมะม่วงและฝรั่ง สำรวจติดตามสถานการณ์ตามช่วงระยะการเจริญเติบโตของพืช สมาชิกมีการพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และทำกิจกรรมร่วมกันในทุกวันพฤหัสบดี พร้อมทั้งมีการจัดเวทีเครือข่าย แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกับศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนในพื้นที่ข้างเคียง เพื่อบูรณาการสร้างเครือข่ายในการเตือนภัยและเฝ้าระวัง โดยจะรายงานผลสำรวจและติดตามสถานการณ์ศัตรูพืชให้สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแพ้วทราบเป็นประจำทุกสัปดาห์เพื่อนำไปวางแผนการป้องกันและกำจัดศัตรูพืชในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืน
ไปใช้สำหรับโรคพืช ที่พืชที่ พืชที่เป็นที่กินพวกราที่กินต้นพืชอ่ะพวกนี้จะช่วยได้เยอะรากพวกรากเน่าโคนเน่าทำให้รากต้นพืชแข็งแรง การกินเจริญต้นพืชพอรากเขาแข็งแรง พอรากเขาแข็งแรงแล้วต้นพืชก็จะกินปุ๋ยกินอะไรเนี่ยก็แข็งแรงขึ้นเขาก็เจริญงอกงามดีตัวนี้มันจะใช้ร่วงปุ๋ย ลดการใช้ปุ๋ยได้เยอะแต่เพราะว่าถ้าสารเคมีที่ฉีดต้องเป็นตัวบิวเวอเรียค่ะถ้าตัวนี้จะเป็นพวกปุ๋ยพวกนี้จะไปทำปุ๋ยหมกปุ๋ยหมักผสมปุ๋ยหมักได้ที่เราหมักปุ๋ยตัวนี้มันจะทำให้เชื้อเยอะขึ้น ทำให้ปุ๋ยหมักมีคุณภาพเยอะดีด้วย
ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นทำให้เกษตรกรสามารถบริหารจัดการศัตรูพืชได้ด้วยตนเอง วางแผนป้องกันกำจัดและเตรียมความพร้อมในการรับมือจากศัตรูพืชต่างๆ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกลุ่มเกษตรกรอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ลดการระบาดของศัตรูพืชในพื้นที่ ลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกร ส่งเสริมให้เกษตรกรมีสุขภาพดี ชุมชนมีความเข้มแข็งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลสวนส้ม นอกจากเป็นศูนย์สำหรับการศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้องค์ความรู้ด้านเกษตรกรแล้ว ยังเป็นจุดเรียนรู้ด้านบริหารจัดการกลุ่มที่เข้มแข็ง การระดมทุน การปันผลตามหลักการ หากท่านใดต้องการผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็สามารถมาซื้อได้ที่ศูนย์
ก็ตอนแรกอ่ะทุนของจังหวัดมั่งอำเภอมั่งเขาจะมาลงให้ใช่ไหมเวลามีของมาสนับสนุนน่ะแต่เราอ่ะไม่ได้ทำแจกฟรี ไม่ได้ทำแจกฟรีคือเราอ่ะต้องทำขายเพราะว่าถ้าไม่ทำขายอ่ะเพราะหลวงไม่ได้มาสนับสนุนเราตลอดเวลา ก็คือเราก็ต้องทำแล้วก็เอาต้นทุนตรงนั้นมาซื้อของแล้วก็ทำ เราเป็นอย่างนั้นมันจะเหมือนเหมือนเอาเงินมาหมุนเวียนนะคะคือหลวงเป็นเงินเหมือนออกทุนให้ก่อน
สำหรับท่านใดที่อยากมาศึกษาดูงานหรือติดต่อซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็สามารถติดต่อสอบถามไปได้ที่ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลสวนส้ม โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง หรือท่านใดที่มีความสนใจเกี่ยวกับการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร หรือศูนย์เครือข่าย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร โทร ศูนย์ สาม สี่ สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม